สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0991299801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยและก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 497 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด 40 รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการปิดคู่ที่ 300 บาทกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่4นะคะเหรียญอายุยืนนะคะ หลวงพ่อพัด รายการที่5นะคะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะคะ วัดโบสถ์นะคะ จังหวัดลพบุรีปี 2505นะคะ รายการที่6นะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญทรงพัดยศนะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญทรงเสมานะคะโรงยาจีวรนะคะ เป็นเนื้อกะไหลนะคะ เหรียญนี้เศรษฐี99รวยรวยรวยนะคะ เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระผงนะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญทรงเสมางานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ปี45วัดสำเภาเชยนะคะ รายการที่13นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ หลวงพ่อศิลานะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระปั๊มไว้นะคะ กับผ้าจีวรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะปี2521 ด้านหลังเป็นตัวยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จีวรทาทองนะคะ ด้านหลังนะคะ เอ้ย หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ จีวรทาทองนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นหลวงพ่อทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เหมือนพระศิวลีนะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่26นะ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี2520นะคะ <coughs> อันนี้ก็มีการผ่านใช้งานมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้รายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่20นะคะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะ เนื้อผิวทองเหลืองสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อคล้ายนะคะ เป็นรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ เป็น หลวงปู่โต๊ะนะคะ อายุ82ปีนะคะ ปีพ.ศ. 2511นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นหลวงปู่หงรุ่นแรกนะคะ ปี2541 รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปภาพล็อกเก็ตนะคะ อาแปะโรงสี ด้านหลังมียันหนึ่งกานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ขี่ช้างนะคะ ปี 2455 นะคะ รายการที่ 26 รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ดอนยายหอมนะคะ <coughs> รายการที่ 26 นะคะ เป็นหนุมานนะคะ ด้านใต้ฐานมีรอยอุดมวลสารนะคะ หนุมานหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ธรรมขันธ์อายุครบ 82 ปีนะคะ วัดหนองโพปี 2482 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ออกสีนาคๆนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ปี 2562 นะคะ ตอกเลขโค้ดเลข 9 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระถุงนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ เนื้อดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีพุทธจารย์โตนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระคุณแผนอุ้มไก่นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 38 นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ 2519 เยือนอินเดียนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 2539 นะคะ องค์นี้ที่ระลึก เนื่องในงานผูกพัทธสีมาฉลองกุฏิณวัดบุญยืนนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ